โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้กันในเกม Roblox All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมีตัวอัปเดตเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวใหม่นะฮะน่าจะมาจากเรื่อง Academy นะครับผมอ่ะ My Hero Academy นะครับผมนั่นก็คือ Anti Hero นะครับผมนะไอตัวที่แบบเป็นฝ่ายตัวร้ายๆหน่อยอ่ะเออใครที่เคยดู My Hero น่าจะคุ้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ เป็นธาตุไฟนะครับผมอ่า วินาทีการโจมตีก็คือห้านะครับผมระยะที่ ห้าสิบสองจุดสอง พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก นะครับผมเป็นหกดาวนะครับผมไม่สามารถวิวัฒนาการได้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวพี่จะทำการเอาไปรีวิวนะครับผมใน การลงอินนะครับผมก็โหมดใหม่นั่นแหละนะครับผมโอเค โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมก็นะครับโมเดลนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีทางด้านของดาบซามูไรนะครับผมอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อผ้าผูกตานะเป็นอะไรที่เท่อยู่นะครับผมแต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ว่าก็เท่อยู่นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวางแล้วก็ spawn มอนดูนะฮะ จะปรับมอนอยู่ที่เลือดห้าร้อยนะครับผมแล้วก็โอเคก็ spawn เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นนะฮะผมโอเค การโจมตีนะครับผมก็เป็น Circle เอ โอ อี นะฮะโอเคเดี๋ยวเราวางไปนะผมแอนิเมชันไหนดูสิ ไม่ได้เปิดเหรออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรากด spawn ใหม่นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราปรับเป็นเลือดที่ หนึ่งพัน โอเค สองพัน เลย spawn นะครับผมแอนิเมชันในการโจมตีก็จะประมาณ อ๋อเป็นเหมือนนินจาครับผมเป็นการหายตัวครับผมเป็นการวาร์ปแล้วเข้าไปโจมตีนะครับผมสำหรับเลเวลหนึ่งนะฮะก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก นะครับผมก็วงอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะผมก็กว้างพอสมควรนะฮะประมาณพอๆกับเจนอสนะฮะก็ห้าวิโจมตีหนึ่งครั้งนะผม เงินที่ใช้ในการอัพเป็นขั้นที่สองเอ้ย ในขั้นแรกนะผมก็คือ สองพัน นะฮะ ปึ๊บ damage เพิ่ม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะผมระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ครับผมวินาทียังเท่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปเป็นขั้นที่สองนะครับผมก็ ใช้เงิน สี่พัน นะฮะปั๊บเข้าไปโอเคตอนนี้ damage อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ระยะเพิ่มเป็น หกสิบสองจุดสอง นะครับผม วินาทียังเท่าเดิมและการโจมตียังเป็น Second โอ อี และ Animation ยังเหมือนเดิมนะครับผมอัพขั้นต่อไปเป็นขั้นที่สามนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนนะครับผมเป็น Bleed เอ่อ Bleed Slasher หรือเปล่านะผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับผมใช้เงินในการอัพอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราทำการเสกมอนมานะฮะ ปรับเลือดเป็น ตอนนี้ปรับเป็นหมื่นนะครับผม ว่า damage อยู่ที่ เจ็ดพัน โอเคอันนี้ไม่ท่านเป็นการอู้ โคตรเท่ทุกคนเป็นการวิ่งเข้าไปนะฮะวิ่งวิ่งไปหาศัตรูแล้วก็ทำการ แยกเงาแล้วก็ฟันนะครับผม ลองดูปุ๊บ โคตรเท่เดี๋ยวเราหนึ่งสองสามสี่ห้า ดูแอนิเมชันนะครับ เมื่อโคตรเท่เหมือนเหมือนเป็นร่างเงาเลือดนะครับตีติดเลือดด้วยนะฮะสถานะเลือดไหลนะ ดูโคตรเท่เลยทุกคนดู เฮ้ยเท่จริงนะ ห้าวิโจมตีหนึ่งครั้งอัพสามขั้น damage เจ็ดพันสี่นะโอเคนะเดี๋ยวเราอัพไปขั้นที่สี่นะครับผม damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมวงก็จะเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ดจุดสอง นะครับผมต่อไปครับผมอัพเป็นขั้นที่ห้านะครับผมใช้เงินอยู่ที่ แปดพัน นะครับ โอเคครับผม เป็นขั้นสุดท้ายนะครับผมอัพทั้งหมด เอ่อห้าขั้นนะครับผมก็ damage เพิ่มเป็น สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วงเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง และวินาทีเพิ่มเป็น เก้า วิโจมตีหนึ่งครั้งนะครับผมก็ตัวนี้ก็ ก็เอามาลง story ก็ค่อนข้างที่จะดีนิดหน่อยนะฮะ น่าจะดีตอนต้นเกมประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้ว spawn มอนมาตอนนี้โจมตีที่ สองหมื่นหกพัน เราจะเพิ่มเลือดเป็น สองหมื่นหกพัน เช่นเดียวกันแล้วก็กด spawn มาเยอะๆครับเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันอู้ อุ้ยทุกคนมันเป็นเหมือนวงใหญ่ๆ อะไรอะโคตรเท่อะแป๊บนึง อุ้ย นี่เหมือนโกโจเลยอะไรเนี่ย วิเท่มาก วิเท่เกินอะไรอะ เฮ้ย ไม่มีการกด skill นะ สองหมื่นหก ทุกคนลองดูวงสิ มันเป็นเหมือนตาไหมไอ้ตรงสองข้างอ่ะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการกดแรงกดดันหรือเปล่าเหมือนแบบ วงอะไรสักอย่าง หูเท่มากทุกคน แต่ damage เบานิดนึงนะมันน้อยไปแถม วินาทีก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเก้าวิ damage แค่สองหมื่นหกพันก็ตัวนี้ก็ ก็เก็บมาเป็นคอลเลกชันนะครับผมก็ <laughs> พี่ว่า สำหรับ สำหรับมือใหม่ก็ก็เออก็สุ่มไว้ก็ดีนะเฮ้ยแต่ว่าตู้นี้มันมาตู้สองนี่หว่าก็ ก็ ก็ถ้าเพชรเหลือก็สุ่มแล้วกันนะครับผมก็ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แต่ดีแต่ดีไม่มากนะก็ดูดิอัพตันก็เก้าวิโจมตีหนึ่งครั้งก็ระยะก็ค่อนข้างกว้างอยู่และการโจมตีก็เป็นเอ่อ full เอ โอ อี นะครับผมอ่าโอเค ก็ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าดีนะครับผมมันเป็น full เอ โอ อี นะครับผมก็ ถ้า level max ก็น่าน่าจะประมาณสัก ครึ่งแสนมั้งประมาณนี้ โอเคครับผมหากชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่และใครที่หลงเข้ามาดูยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเช่นเดียวกันนะผมถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหรือให้เล่น map อะไรหรือปรับปรุงตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมโอเค see you ครับผม